ตัวนี้คือ PA for Child นะ PA for Child ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประกันที่ขายดีมากๆเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะแล้วเราก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะเพราะวัยเด็กเป็นวัยที่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย นะฮะเป็นวัยซุกซนใช่ไหมฮะไม่ว่าจะอยู่ในสายตาพ่อแม่ผู้ปกครองหรือไม่ก็ตาม นะ คือต่อให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองก็ยังเกิดอุบัติเหตุได้อีก นะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ นะบ้านไหนมีลูกหลานนะครับควรจะซื้อไว้นะครับเขาบอกอุบัติเหตุที่เกิดกับเด็กบ่อยๆเลยนะฮะก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับไฟดูดไฟช็อต ตกน้ำ นะฮะนะภัยเกี่ยวกับสัตว์มีพิษต่างๆนะแล้วก็ในบ้านเราเนี่ยนะครับก็มีหลายๆสถานที่เลยนะที่มันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้ แต่วันนั้นเวลาบอกว่าวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่เสี่ยงต่ออุบัติเหตุ ก็จะบอกว่าเวลาซื้อประกันค่าเบี้ยของเด็กก็จะแพงจริงไหมฮะ ห้องนี้ถ้าเกิดเราซื้อประกันให้ลูกค่าเบี้ยตกกันปีละเท่าไหร่ครับ ประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุของเด็กที่ซื้อกันเนี่ยตกปีละเท่าไหร่ครับพอจะบอกได้ไหม หรือว่ายังไม่มีลูกกัน <laughs> นะของนี้ของผมเลยนะผมแชร์แล้วกันนะผมทำให้ลูกเนี่ยเป็นประกันชีวิตนะค่าเบี้ยเฉพาะประกันชีวิตนะก็ตกแล้ว 24,000 บาท นะฮะ 24,000 บาทเนี่ยเวลาเข้าโรงพยาบาลทีบางทีไม่พอด้วยนะต้องจ่ายเพิ่ม นะวันนี้จะบอกว่า PA for Child เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งเหมาะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีประกันให้ลูกหรือถ้าเกิดมีแล้วก็ตามสามารถซื้อเพิ่มให้คุ้มครองเพิ่มเติมเข้าไปกับประกันชีวิตได้ด้วย นะครับ เพราะว่าวัยเด็กเนี่ยนอกจากเสี่ยงกับอุบัติเหตุแล้วยังเสี่ยงกับโรคร้ายต่างๆเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่ RSV นะครับโรคมือเท้าปากด้วย นะครับมาดูกัน ในส่วนของ PA for Child นะครับเวลาลูกค้าทำเนี่ยมันจะให้ความคุ้มครอง2ส่วนนะครับคือส่วนของผู้ประกันก็คือผู้ปกครองก่อน นะผู้ปกครองเนี่ยจะเป็นผู้ประกันหลัก นะฮะจะเป็นพ่อหรือแม่ก็ได้หรือจะเป็นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาก็ได้นะ ส่วนผู้ประกันรองเนี่ยส่วนที่2เนี่ยก็คือคุ้มครองบุตรหลานครับ จะเป็นลูกหรือหลานก็ได้นะครับนะโดยที่ตัวบุตรหลานเนี่ยจะคุ้มครองในส่วนของค่ารักษาพยาบาลเขาจะได้บัตร PA card นะเขาจะได้บัตร Care Card นะฮะสามารถยื่นบัตรกับโรงพยาบาลคู่สัญญาของธนาชาติได้เลยนะครับกว่า 400 แห่งทั่วประเทศ โอเคเรามาดูแผนความคุ้มครองกันนะครับ อันดับแรกนะครับ PA for Child เนี่ย นะมีแผนความคุ้มครองให้ลูกค้าเลือกหลักๆ2แผนก่อน2แผนคือแผนแรกคุ้มครอง4โรค ไข้เลือดออกมือเท้าปาก RSV แล้วก็ไข้หวัดใหญ่โอเคไหม อีกแบบหนึ่งคือคุ้มครองแค่2กลุ่มโรคครับคือไข้เลือดออกกับไข้หวัดใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าลูกค้าเนี่ย ต้องการความคุ้มครองมากขนาดไหน นะเขาบอกว่า RSV กับมือเท้าปากเนี่ยเด็กจะเป็นกันเยอะในช่วงวัย 1-5 ปีแรก หลังจากนั้น พอ6ขวบไปแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นละ RSV กับมือเท้าปาก เพราะฉะนั้นแล้วแต่ลูกค้าเลย นะถ้าเกิดลูกค้ามองว่า มือเท้าปากกับ RSV สำคัญเนี่ยเราก็จะเสนอแผนนี้ไปเลยแผน4นะครับทุนประกัน1ล้านทุนประกัน1ล้านบาทเลยนะฮะแล้วก็ค่ารักษาเคสละ 50,000 บาทครับสำหรับ4กลุ่มโรคนี้ นะฮะแต่เกิดลูกค้าบอกเอ้ยเอาแค่ไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่พอก็เอาแผนนี้ขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้จะสังเกตว่า แผน4กลุ่มโรคเนี่ยกับ2กลุ่มโรคเนี่ยค่าเบี้ยต่างกันเยอะไหมถ้าเป็นบุตรหลานอายุ 1-5 ปีแรกค่าเบี้ยต่างกันเยอะพอสมควรครับก็คือ คุ้มครอง4โรคค่าเบี้ยเบ็ดเสร็จที่ 15,450 บาท นะฮะพอไปดู2โรค ค่าเบี้ยจะเหลือ 10,122 บาทก็คือต่างกันดิฟกันประมาณ 5,000 โอเคไหมฮะ แต่พอนะครับลูกค้าเนี่ยลูกเขาหลานเขาอายุ6ขวบขึ้นไป ค่าเบี้ยต่างกันไม่เยอะเลยครับ คุ้มครอง4โรค 1,500 กว่าบาทพอเป็นคุ้มครอง2โรค 9,600 กว่าบาท ต่างกันไม่ถึงพันฮะ นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเจอลูกค้านะที่มีฐานะแน่นอนเราก็ควรจะ ขายแผนที่สูงที่สุดไว้ นะแต่เกิดลูกค้าบอก มีกำลังในการซื้อน้อย นะลูกค้าบอกว่า ลูกเขาเนี่ย อายุ6ขวบไปแล้วคุณอาจจะเสนอแผน คุ้มครอง4โรคไปเลยก็ได้ นะเพราะว่าค่าเบี้ยต่างกับตัว2โรคไม่เยอะ นะฮะอันนี้แล้วแต่เลยว่า ลูกของลูกค้าเนี่ย อายุประมาณเท่าไหร่แล้วลูกค้ามีกำลังซื้อมากน้อยแค่ไหน นะถ้าลูกค้าบอกเฮ้ยลูกยังไม่ถึง5ขวบเลยแล้วก็กำลังซื้อน้อยด้วยเราก็อาจจะต้องขายแผน2โรคไป นะฮะอันนี้แล้วแต่นะ โอเคเรามาดูกันนะความคุ้มครองแต่ละส่วน ส่วนแรกนะครับสำหรับผู้เอาประกันนะตัวผู้เอาประกันได้อะไรบ้างนะครับตัวผู้เอาประกันนะก็จะได้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะนะครับ นะ1ล้านบาท ต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้งนะแน่นอนมันก็เกิดได้ไม่กี่ครั้งหรอกนะฮะ1ล้านบาทครับกรณีเสียชีวิตเท่านั้นไม่พอครับตัวนี้มีเงินช่วยเหลือรายปีครับกรณีผู้ปกครองเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับ บุตรหลานซึ่งเป็นผู้รับประโยชน์โดยอัตโนมัติเนี่ยจะได้อีกปีละ 200,000 บาทต่อเนื่อง5ปีรวมเบ็ดเสร็จก็คืออีก1ล้านบาทรวมกัน นะฮะเพราะฉะนั้นสมมุติผู้ประกันนะฮะ ผู้ปกครองเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุถามว่าบุตรหลานมีโอกาสได้ทุนประกันตรงนี้เท่าไหร่ ได้2ล้านบาทเลยนะ ได้2ล้านบาทเลยนะครับก็คือจาก1ล้าน ทันทีเลยกรณีเสียชีวิตขึ้นมา และอีก ปีละ 200,000 ต่อเนื่อง5ปีครับเป็นเงินช่วยเหลือครับปีละ 200,000 บาทครับ รวมเบ็ดเสร็จนะ2ล้านบาทครับ โอเคไหมนะรวมเบ็ดเสร็จ2ล้านบาทเลยนะครับ เท่านั้นไม่พอครับค่าปลงศพอีกครับ ถ้าเกิดผู้ปกครองนะ บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยนะครับเสียชีวิตขึ้นมานะครับ ค่าปลงศพ เพียงพอใช้ให้ครับ 30,000 บาท นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรวมเบ็ดเสร็จแล้วได้เท่าไหร่ฮะ2,030,000ครับ นะอันนี้ก็จะมอบให้กับตัวผู้รับประโยชน์ในกรมธรรม์ก็คือจะเป็นบุตรหลานที่ซื้อ PA for Child ครับ โอเคนะอ่ะอันนี้ส่วนที่1นะคุ้มครองตัวผู้ประกันภัยนะตัวนี้จะบอกว่าคล้ายๆประกันชีวิตเลย นะก็คือเป็นอนุสัญญาที่คุ้มครองผู้ชำระเบี้ยโอเคไหมฮะก็จะคุ้มครองกรณีเสียชีวิตนะจากอุบัติเหตุ นะ เรามาดูส่วนที่2กันครับไฮไลท์ของ PA for Child ก็คือคุ้มครองตัวบุตรหลาน ตัวบุตรหลานได้อะไรบ้าง1ครับ ความคุ้มครองในด้านอุบัติเหตุครับกรณีบาดเจ็บจากอุบัติเหตุครับคุ้มครองนะครับครั้งละ 100,000 บาทครับ นะถือว่าให้เยอะมากเลยนะ คุ้มครองอุบัติเหตุต่อครั้งนะครับกรณีบาดเจ็บนะ 100,000 บาทครับ นะไม่ว่าจะเป็นแผน4โรคหรือ2โรคก็ตามนะคุ้มครองอุบัติเหตุนะครับ 100,000 บาทต่อครั้ง ต่อ4โรคครับมาดูกัน นะฮะ กรณีคุ้มครอง4โรคนะไม่ว่าจะเป็น ไข้เลือดออกมือเท้าปาก RSV หรือไข้หวัดใหญ่ทุกท่านครับไข้หวัดใหญ่เนี่ยหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะหมายถึงไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ไหนเอาง่ายๆเลยนะ สายพันธุ์ไหนก็ได้ครับที่เรียกว่าไข้หวัดใหญ่ โอเคไหมจะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A B C D Z ได้หมดเลย นะขอแค่เรียกว่าไข้หวัดใหญ่ก็พอ นะฮะไข้เลือดออกมือเท้าปาก RSV อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วถ้าแพทย์ระบุมานะครับว่าเป็นไข้เลือดออกมือเท้าปากหรือ RSV อันนี้จบเลย นะครับแต่เป็นไข้หวัดใหญ่แพทย์อาจจะต้องระบุมานะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์อะไร นะ โอเค วงเงินค่ารักษาพยาบาลครับต่อโรคนะครับต่อครั้งครับครั้งละ 50,000 บาท ทีนี้ในวงเงิน 50,000 เนี่ยต้องบอกว่ามันรวมค่าห้องพยาบาลด้วย นะค่าห้องจะอยู่ที่สูงสุดครั้งละนะครับ 2,500 บาทต่อคืนครับ นะนั่นคือถ้าเกิด ลูกของผู้ประกันเนี่ยไปนอนโรงพยาบาลเพราะ4โรคนี้นะโรคใดก็ตามนะ นอนไปกี่คืนก็ตาม คืนละ 2,500 มันจะไปหักออกจากก้อน 50,000 นี้ครับ ทำไมถึงหักออกนะเพราะถ้าเกิดว่าเราคุ้มครองแยกกันเนี่ยค่าเบี้ยมันจะแพง นะเราเลยกำหนดว่าเฮ้ยถ้าเป็นกรณี4โรคเนี่ยค่าห้องเราต้องหักออกจากก้อน 50,000 นะซึ่งมันอาจจะไม่ดีครับสำหรับลูกค้าที่ ไม่มีประกันตัวอื่นเลย นะฮะแล้วใช้ PA for Child อย่างเดียวมันอาจจะไม่ค่อยดีนักแต่ถ้าเกิดลูกค้ามีประกันชีวิตประกันสุขภาพของเด็กอยู่แล้วกรมธรรม์หนึ่ง ลูกค้าเขาสามารถที่จะเบิกค่าห้องตัวนี้เพิ่ม กับประกันชีวิตได้ โอเคไหมฮะแล้วค่ารักษาพยาบาลก็เช่นเดียวกันไปเบิกเพิ่มกับประกันชีวิตได้ เพราะฉะนั้นข้อดีนะถ้าเกิดลูกค้ามีประกันชีวิตของเด็กอยู่แล้ว ซื้อตัวนี้เข้าไปมันจะคุ้มครองเพิ่มเติมให้ครับ นะในส่วนค่าห้อง นะครับเพราะอย่างที่ทราบกันทุกวันนี้ค่าห้องพยาบาลของเด็กนะสูงกว่าผู้ใหญ่ซะอีก
ใช่
นะบางโรงพยาบาล 6,000 7,000 เลยเชิญครับ
อ่ะอันนี้ขออนุญาตนะคะ ที่บอกว่า
เชิญเลยครับ
ถ้าเด็กมีประกันชีวิตอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยมันโน้ตว่า จากการเจ็บป่วยเฉพาะโรคแสดงว่า
ใช่ครับ
จะต้องเป็นโรค
4โรคนี้
อุบัติเหตุกับพวกไข้เลือดออกมือเท้าพวกนี้เท่านั้นถึงจะเบิกได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นปวดหัวตัวร้อนไม่ได้เลย
ใช่ใช่ นะคือต้องแยกก่อนเพราะว่า
แต่ปวดหัวตัวร้อนถ้าเกิดตอนแรกเขาบอกปวดหัวตัวร้อนแล้วคาดว่าจะเป็นหวัดแล้วพอเช็คออกมาแล้วไม่ เดี๋ยวนะ ปวดหัวตัวร้อน <laughs> เดี๋ยวนะไข้หวัดแล้วมันเป็นแค่ไข้หวัดเฉยๆอันเนี้ยมันได้ไหมถ้าไม่ใหญ่
ครับ
เราก็ไม่
ก็คือไม่ได้นอนแอดมิทใช่ไหมฮะ
นอนสิเขาจะนอนไงเขาจะนอน
นอน ถ้านอนได้ ถ้านอนได้ครับเพราะเขาบอกว่าผลประโยชน์ค่ารักษาพยาบาลกรณีเป็นผู้ป่วยในจากการเจ็บป่วยต่อโรคต่อไปนี้ก็คือ4 โรค
ใช่แต่เขียนว่าโรคไข้หวัดใหญ่แต่เขาบอกว่า ไม่อะค่ะมันเป็นแค่โรคไข้หวัดธรรมดาค่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยสมมติ
โอเคถ้างั้นไม่ได้
อันนี้เราไม่รู้นะยกตัวอย่าง
ครับ
ต้องให้หมอใส่คำว่าใหญ่เพิ่มเข้าไปให้ใช่ไหมคะถึงจะเบิกได้
ถ้าเป็น อ่ะอันนี้ต้องเคลียร์ก่อนนะถ้าเกิดหมอระบุว่าเป็นไข้หวัดใหญ่แต่พอทางบริษัทประกันไปดูตัวยาที่จ่ายไม่ได้จ่ายเพื่อรักษาไข้หวัดใหญ่ก็ไม่ได้นะ เออ มันก็จะเข้าข่าย
อ๋อโอเคโอเคก็จะเข้าข่ายทุจริต
ทุจริต ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคือหมอเขาก็จะเป็น ผู้ประกอบวิชาชีพที่มีใบประกอบโรคศิลป์เขาก็ต้องมีจรรยาบรรณอยู่แล้วล่ะเขาต้องเขียนมาตามจริง นะว่าเป็นไข้หวัดอะไร นะถ้าไข้หวัดธรรมดาก็บอกเลยไม่ได้ครับ นะแต่ถ้าเกิดหมอระบุมาเป็นไข้หวัดใหญ่นะ แล้วตัวยาที่ให้มาก็รักษาไข้หวัดใหญ่นะอันนี้เบิกได้ครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้คุ้มครองทุกโรคก็จริงแต่เราคุ้มครองโรคที่เด็กมีโอกาสเป็นบ่อยที่สุดแล้วก็รุนแรงด้วยนะเพราะอย่างเช่นไข้หวัดออกเนี่ยไข้เลือดออกเนี่ยบางทีนะครับ เด็กอาจจะไม่ได้เป็นทุกปีหรอก นะแต่พอเป็นทีหนึ่งเนี่ยเวลาไปโรงพยาบาล นอนเป็นหลายอาทิตย์เลยนะฮะเวลาเด็กเป็นไข้เลือดออก นะเพราะฉะนั้นก็จะไป หนักในส่วนของค่ารักษาค่าใช้จ่ายต่างๆนะฮะ แล้วก็ตัวไฮไลท์ของเราก็คือกรณีอุบัติเหตุเนี่ย ประกันอุบัติเหตุทั่วไปนะ ค่าเบี้ยประมาณเนี้ยเขาให้ค่ารักษาอุบัติเหตุแค่ 50,000 เท่านั้นเองเต็มที่ของเราให้100,000เลยแล้วมันก็ได้ทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในด้วย นะฮะเพราะเราจ่ายแบบประกันอุบัติเหตุนะ กรณีเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะนอนหรือไม่นอนโรงพยาบาลก็เคลมได้ครับในวงเงิน 100,000 บาทต่อครั้ง โอเคไหมฮะ ส่วนความคุ้มครองอื่นนะครับเรามีความคุ้มครองกรณีเป็นผู้ป่วยนอกให้ด้วย นะคือ IPD เนี่ยเราก็ดูแผนนี้เป็นหลักเลยนะวงเงิน 50,000 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วหมอบอกเฮ้ย ห้องที่โรงพยาบาลเต็มแล้วไม่สามารถนอนได้นะก็แนะนำให้ฉีดยาแล้วกลับไปนอนที่บ้านแล้วกันนะเป็นผู้ป่วยนอกก็เบิกได้ครับครั้งละ 2,000 บาทครับ นะสูงสุดนะ1ครั้งต่อ30 ครั้งต่อปี นะฮะ โอเคนะก็คุ้มครอง4โรคนี้นะครับซึ่งเด็กมีโอกาสเป็นบ่อยนะครับแล้วก็ค่าเบี้ยก็จะแบ่งเป็น2เรทนะครับเรทที่เด็กอายุ 1-5 ปีแล้วก็เรท 6-20 ปีครับ ความพิเศษของ PA for Child อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ปกครองพ่อแม่กับลูกเท่านั้นนะฮะคือนะฮะจะเป็น ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาทำให้กับบุตรหลานก็ได้ นะฮะ ที่สำคัญนะผมจะบอกว่าบางบ้านนะครับมี พ่อแม่มีผู้ปกครองเยอะมากเลยแต่มีบุตรหลานอยู่แค่คนเดียว มีบุตรหลานอยู่แค่คนเดียว นะพ่อก็ทำให้ลูกคนนี้แล้วแม่บอกแม่กลัวน้อยหน้าแม่ก็อยากทำให้ลูกคนนี้บ้างถามว่าได้ไหมคำตอบคือได้ คำตอบคือได้เอ๊ะและผลประโยชน์คือความคุ้มครองที่ให้กับลูกจะเป็นเท่าไหร่ นะก็จะบอกว่าถ้าเกิดสมมติพ่อแม่นะครับทำให้ลูกคนเดียวกัน ลูกคนนั้นจะได้ความคุ้มครองในหมวดค่ารักษาเนี่ยเบิ้ลเป็น2เท่าทุกหมวดเลยครับ นะก็คืออุบัติเหตุจากแสนเดียวก็ได้เป็น200,000 4โรคได้แค่โรคครั้งละ 50,000 ก็ครั้งละ 100,000 บาทเลยครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นพ่อทำให้ลูกคนนี้กรมธรรม์หนึ่งแล้วแม่กลัวน้อยหน้าทำให้กรมธรรม์หนึ่งความคุ้มครองลูกก็จะเบิ้ลเป็น2เท่า นะปู่กับย่ากลัวน้อยหน้าอีกทำให้อีกคนละกรมธรรม์ให้ลูกคนนี้ ลูกก็จะได้ความคุ้มครองเบิ้ลเป็น4เท่าครับ นะไม่มี limit ครับเบิ้ลไปเลยครับ นะ โอเคมีคำถามไหม ไป 2:30แล้ว <laughs> หมดเวลายังครับ เซโอ๊ตหมดเวลายังครับ
ก็ใกล้แล้วครับพี่ไก่ ขอจบที่ปอชายแล้วกันนะครับ
โอเค ได้ครับก็ขอพูดถึงข้อยกเว้นหน่อยนะครับนะในส่วนของประกันอุบัติเหตุเนี่ยนะถ้าผมบอกว่าเฮ้ยเราสามารถขาย
ครับ
Happy PA ควบคู่กับประกันรถยนต์ได้หรือ PA ตัวอื่นก็ตามกับประกันรถยนต์ได้ต้องบอกว่าข้อยกเว้นของประกันอุบัติเหตุเนี่ย มันก็ดีกว่าประกันรถยนต์ด้วย เพราะประกันรถยนต์เนี่ยกำหนดเรื่องของแอลกอฮอล์ไว้เท่าไหร่มีใครทราบบ้าง เวลาเมาแล้วขับแอลกอฮอล์ต้องไม่เกินเท่าไหร่ครับ ตอบเลยแล้วกันเนาะ นะถ้าเป็นประกันรถยนต์แอลกอฮอล์ต้องไม่เกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นเบียร์ได้แค่ครึ่งแก้วครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าซื้อ PA ธนชาตด้วย นะแล้วซื้อควบคู่กับประกันรถยนต์ด้วยเกิดเหตุขึ้นมาลูกค้าได้รับบาดเจ็บ แอลกอฮอล์เราให้ถึง150มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับจากครึ่งแก้วได้เป็น2แก้วครับ โอ้สุดยอดมากเลยนะ แต่จะบอกว่า ข้อยกเว้นมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น PA เนี่ยนะมันก็ปลดล็อกในบางเรื่องนะครับถ้าเป็นเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยได้ถึง150มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้นข้อยกเว้นหรือเงื่อนไขจะไม่เหมือนกับประกันรถยนต์นะครับ ส่วนอื่นๆครับฆ่าตัวตายทะเลาะวิวาทอันนี้อธิบายไปแล้วนะครับ นะการปฏิบัติหน้าที่เป็นสจ๊วตแอร์โฮสเตสนักบินนะต้องบอกว่าอาชีพ นักบินแอร์โฮสเตสสจ๊วตเนี่ยสามารถซื้อ PA ของธนชาตได้ทุกตัวเลยนะ แต่เราจะไม่คุ้มครองขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่บนอากาศยาน นะเพราะมันมีความเสี่ยงโอเคไหมฮะรวมไปถึงทหารตำรวจอาสาสมัครถามว่าซื้อได้ไหมจริงๆซื้อได้ครับถ้าเป็นทหารตำรวจที่ ไม่ ได้ทำหน้าที่ในการ ปราบปรามหรือสายสอบสวนครับ เป็นตำรวจธุรการในพวกนี้ทำงานอยู่ในสน.พวกนี้สามารถซื้อ PA ของธนชาตได้ครับแต่ นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ในการปราบปรามตอนนั้นประกันอุบัติเหตุจะไม่ให้ความคุ้มครองนะ เพราะตอนที่ออกไปปราบปรามโจรผู้ร้ายเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงใช่ไหมฮะประกันเราจะไม่คุ้มครอง แต่ตอนที่กลับบ้านแล้วทำงานในสน.แล้วแบบนั้นได้ครับคุ้มครอง นะครับ การแข่งรถแข่งเรือแข่งม้าชกมวยอันนี้ก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักกีฬาเนาะเราไม่คุ้มครองอยู่แล้วแต่เกิดลูกค้าบอกเฮ้ย เล่นรถเล่นเรือเล่นม้าเป็นงานอดิเรก ได้รับบาดเจ็บตอนนั้นถามว่าได้ไหมประกันคุ้มครองครับ นะฮะโอเคสำหรับประกันอุบัติเหตุมีคำถามไหมครับ นะ ถ้าไม่มีจะจากกันแล้วนะครับ <laughs> เพราะเรามีเวลาด้วยกันค่อนข้างน้อยนะครับเดี๋ยวก็จะ ช่วงต่อไปจะเป็นประกันชีวิตละ